อาจารย์พิมพ์ไม่ถูกหรอก
สวัสดีครับอาจารย์พรุ่งนี้ผมเข้าไปเยี่ยมครับ
อันนี้อกล่องนะ
อกล่อง
อ่าพิมพ์อกล่อง
ได้เลย
ใช่ พิมพ์อกล่อง
อยากเจอคุณพจน์มาอาทิตย์จันทร์นะ
พิมพ์อกล่องเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ฐานแซมฐานคู่เลยนะอันนี้อกล่อง
อกล่องเหรอฮะ
อ่า
อกล่องคืออะไรฮะ
ไม่ค่อยเจอ
มะม่วงหรือเปล่าอาจารย์ <laughs> อาจารย์
เอ้า แล้วคุณพจน์ ดูพิมพ์ก่อนดิ
ผมเข้าใจผมเข้าใจนะผมไม่อยากให้อาจารย์เครียด
ซื้อพระต้องต้องให้รู้พิมพ์ก่อนว่าพิมพ์อะไร
ผมไม่อยากน้ำเสียงอาจารย์เครียดอยู่ น้ำเสียงอาจารย์กำลังจะจะจะลุยผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
ดูให้ดีก่อนไหม ดู ดูให้ดีก่อนไหม
ดูให้ดีก่อน
เราดูอีกรอบดิเอ้า
ดูอีกรอบหนึ่งสิเอา
จะได้ต้อง
อ่า
<laughs> ดูหลังดูอะไรก่อนเออ
ดูหลังดูหน้าก่อนนะ
ดูให้ดีก่อน
โอเค
จะได้ไม่เสียเวลามา ดูหลังก่อน
ตกลงให้ผมดูหลังหรือให้ผมดูอกล่อง
อ่าอ่าดูดูหลังดูอะไรนี่พิมพ์อกล่องไม่ค่อยรู้
เดี๋ยววัดอะไรพิมพ์อกล่องเนี่ยวัดอะไร
มันก็มีทั้งวัดระฆังกับบางขุนพรหมอะครับ
วัดอะไรอาจารย์ ออกกล้องได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
ดูหลังก่อนครับหลังเจไม่เป็นแล้วหลังกระดาน
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนิดนึง อกล่องวัดอะไร
กระดาน
พิมพ์อกล่องวัดอะไรอาจารย์
ผมเปิดดูในใน เฟซบุ๊ก กับในเน็ตในเน็ต
ในเฟซบุ๊ก ในอินเทอร์เน็ต
อันนี้อ่าพิมพ์อกล่องไม่ค่อยไม่ค่อยคนไม่ค่อยรู้จักครับ
พิมพ์อกล่อง คนไม่ค่อยรู้จักด้วย
อ่า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวเดียววัดอะไรก่อน
มัน
มันก้ำกึ่งใช่ไหมมันก้ำกึ่งใช่ไหม
อันนี้ผมตีวัดระฆัง
ตีวัดระฆังพิมพ์อกล่อง
มันหลังกาบกาบกระดานครับ
พิมพ์กาบกระดานเนื้อ
หลังกาบกระดาน
หลังกาบกระดานตอนนี้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือ
อ้าวแล้วดูการดูดูการทูบ
วัดระฆัง วัดระฆังพิมพ์อกล่องโอเค
ดูการทูบที่สมบูรณ์
หลังกาบกระดานโอเคมาเดี๋ยวผมจะได้รู้ว่าผมจะต้อง
อ่าครับกาบกระดาน แต่บางคนเขาเรียกกาบหมากนะ
กาบหมาก
<laughs> เออบางคนเขาเรียกกาบหมาก
โอเคกาบกระดานหรือกาบหมาก
เพราะมันมันหยาบไง
เอามา มันหยาบด้วย
อ่าครับ
โอเค
ถ้ากาบกระดานมันก็จะละเอียดหน่อย
โอเค เอามาเดี๋ยวผมส่องอีกทีนะ
อ่า
จานแกะให้เสร็จเลย
อ่าแกะแล้ว
นะโอเค
จะได้ไม่ต้องเสียเวลามา
ไม่เสียเวลามาใช่ป่ะแล้วจานมาองค์เดียวเลยเหรอเนี่ย
องค์เดียวเลยครับ
อืม ต้องส่องด้วยนะเดี๋ยวเสียเวลามา
ดูซอกตามซอกคอที่รอยล้างรอยอ่ารอยรอยล้างรอยอะไร
ซอกคอ อกล่อง พิมพ์อกล่อง พิมพ์อกล่องนี่เขาบัญญัติอยู่ใน สมเด็จวัดระฆัง
มันมัน
ในเตรียมบวายป่ะ
มันก่อนหรือหลังฐานแซมเนี่ยครับ
อ๋อก่อนหรือหลังเขาอ๋อพิมพ์ใกล้เคียงใช่ไหม
ก่อนหลังก่อนหรือหลังฐานคู่ฐานแซมอะไรเงี้ย
คุณอา เดี๋ยวผมส่องวัดระฆังพิมพ์อกล่องก่อน เดี๋ยวผมส่องวัดระฆังพิมพ์อกล่องก่อน พี่ใจเย็น
ดูมีประดิมกระป๋องกระป๋องข้างหลังอ่ะมีครบหมดเลย <laughs> สนิมกระป๋องด้านหลัง
ดูซอกแล้ว
ซอกคอที่รอยล้าง
พิมพ์นี้เกรดจะยาวหน่อยเนาะ
ทะลุต้องทะลุซุ้ม
เกรดยาวมากเลยเกรดนี่น่าจะยาวเป็นช่วงเท่าหน้าอกเลย
ต้องทะลุซุ้มครับ ทะลุซุ้ม
พิมพ์อกล่องเกรดทะลุซุ้มอืม
ไม่วัดระฆังเขาจะทะลุซุ้มหมดนะครับ ดูสนิมกระป๋องกระป๋องมีหลังมีหมด
อืม
ถ้ามันโดน ใช้มาม่า
อาจารย์ผมดูเนี่ยนะ อ่าไม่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 วิจารณ์ดีกว่า
ไม่เป็นไรครับ
เอาอาจารย์ดี เป็นพระที่ดี นะ
ลองเช็คพิมพ์ดูก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คพิมพ์ก่อนนะ
อ่าได้ได้ครับ
นะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสอาจารย์เคยเจอผมไหม
กับผมเอาปู่ปูมาขายให้
ใช่ผมจำได้อาจารย์แต่ผมผมก็เห็นวันนี้อาจารย์ตึงๆไงผมก็เลยรู้สึกว่า
ได้ ไม่ใช่ไม่อยากเดี๋ยวเที่ยวมา บ่อย
<laughs> อาจารย์ดูแล้วแบบตึงๆอะผมก็เลยเอ้ย
ๆเช็คพิมพ์ดูเช็คพิมพ์ดูพิมพ์
เรา เราเราเราจะเดินหน้าถอยหลังดียังไงดีเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมขอไปทบทวน
อ่าครับ อ่าอ่า
ความรู้แล้วก็ ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม ในการเช็คด้วยใช่ไหม
อ่า
โอเค
พิมพ์อกล่องพิมพ์เข้าไปครับ
เดี๋ยวผม search เลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
มันจะไม่เหมือนฐานคู่ฐานแสบมันคล้ายๆวัดระฆังต้องทะลุซุ้มครับ
แล้วเกตต้องทะลุซุ้มขึ้นไป โอเค
ครับ
ได้อาจารย์
ลองเช็คดูครับ
อาจารย์ผมขอบคุณมาก
ครับ
นะอุตส่าห์แนะนำผม เห็นไหม อย่าไปโกรธกัน รักกันเหมือนเดิม เห็นป่ะเดี๋ยวเรากลับไปศึกษาใหม่ วัดระฆังพิมพ์อกล่องเกศทะลุซุ้ม